สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในช่องกิตงาย Channel นะครับแล้ววันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาหนึ่งหนึ่งกับ HybridX นะครับผมด้วย Florentino ตามที่ทุกคนมักจะมาขอเรียกร้องให้นะครับผมว่าแบบพี่กิตครับไปหนึ่งหนึ่งกับพี่เอก HybridX หน่อยไปหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนกับรีมิกหนึ่งหนึ่งกับซัมเมอร์ก่อนวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ HybridX ก่อนเลยละกันนะครับผมด้วย Florentino นะครับ
มา มาครับคุณผู้ชมครับ มามาภาพมาแล้วเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ทุกคนผมก็เตรียมตัวก่อนนะครับ เออ อย่าตื่นเต้นนะพี่กิตอย่าตื่นเต้นนะพี่
บอกเอกเฮ้ยเอก stream อ่ะพี่ไม่ได้ stream อ่ะพี่ไม่โดนด่าอยู่แล้วถ้าพี่แพ้
อย่าตื่นเต้น
อ่ะต่อไป
พี่กิต
หืม
เล่น spell อะไรดีกว่าพี่
พี่เล่นฟิก
พี่กิตเล่นฟิก เป็นไงทุกคนผมบอกแล้วว่าพี่ฟิกเล่น
A wonderful day for a duel among gentlemen.
กิ๊กเฮ้ย พี่กิตเล่นฟิก ใช่ ผมบอกแล้ว แล้ววันนี้พี่ผมบอกเลยผมไปฝึก flicker มาแล้ว
ฮะ
ผมฝึก flicker จนผมเสียหูฟังไปหกคู่แล้วพี่ตอนนี้
เออว่าว่าไปแล้วแม่งถ้าพี่ชนะเกมนี้พี่จะได้หูฟังปะ
ได้พี่ พี่อยากได้อะไรพี่บอกเอกเลย พี่บอกน้องเอกเลยว่าพี่อยากจะได้อะไร มาผมพร้อมแล้ว
<laughs> เมื่อวานเห็นเหมือนมีกิจกรรมถ้าชนะได้หูฟังปะ
ใช่พี่ พี่รู้ไหมพี่ว่าสามหมื่นแล้วพี่ตอนนี้
อ่ะ โดนไปแล้วสามหมื่นใช่ไหม
ใช่พี่สามหมื่นแล้วพี่
ฟอร์เรนกับฟอร์เรนเหรอหรือว่าอะไร
มา ใช่ครับผม อ่าไม่พี่มีตัวอื่นด้วย
เอ้าทำไมไม่เล่นตัวเดียวกันอ่ะโอ้ไม่แฟร์กับผู้เล่นเลยนี่หว่า
กิจกรรมไม่นี่ไง ไม่แบบรวบรัดกันไม่รวบรัดลุยดีกว่าครับ
ตั้งใจมาแจกใช่ไหม
ตอนนี้ ใช่พี่ผมตั้งใจมาแจกตอนนี้ก็เสียงพี่กิตดังไป อ่า ผมหลีให้ผมหลีให้
งั้นพี่ว่าพี่เป็นคนพูดเบาแล้วนะ ปิดแอร์ลดอุณหภูมิ
เอามาทุกคน
Relationships are such a bother.
ผมพร้อม อุณหภูมิพร้อมเสียงพร้อมเราทำได้ ระวังนะพี่ผมมาแล้วนะ ผมบอกเลยผมยังเข้ม
อ่าฮะ
ผมโม้ไว้ก่อน
รู้เราตีมาสองชั่วโมงแล้วนี่เครื่องต้องติดแล้วล่ะ
ใช่เครื่องผมแบบกำลังไฟมาเลย
แล้วเมื่อไหร่จะเข้ามาเนี่ย
ไฟผมกำลัง หรือไม่สองเลยอะพี่เดี๋ยวก่อน เออต้องอย่างนี้พี่ เออเออ
นี่ไป warm หนึ่งหนึ่งมาแค่เกมเดียวเองอ่ะไป warm แบบในห้องจับคู่ธรรมดาเนี่ยแหละ
วิวิวิอ่าพี่ เราพร้อมกายพร้อมเราทำได้ครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ตั้งใจเล่นนะครับผมจะไม่ค่อยพูดนะทุกคนนะแต่ผมก็พูดเยอะอยู่ดี
เป็นสตรีมเมอร์ต้องพูดดิ เฮ้ยพูดไม่ได้นี่หว่ากูว่าเป็นสตรีมเมอร์กูไม่ค่อยพูดเหมือนกัน
มันจะไม่มีสมาธิเลยพี่ประเด็น
ใช่ใช่แล้วก็เงียบๆแล้วกันนะโฟกัสโฟกัส
ใช่พี่ผมจะโฟกัสพี่ผมจะเล่นแบบไม่เคยอ่อนข้อให้ใครไปลุยอินเดียพี่กับพี่ลิ้นนะ <laughs> พี่เอาหรือยังพี่เอาหรือยัง
เอกกับเมื่อยแล้วยังหมุนไปหมุนมาเนี่ยเมื่อยแล้วยัง
ผม ผมไม่เคยเมื่อยนะผมแบบเมื่อวานผมไปเตะบอลมา
โอ้โหแล้วก็มาเล่นต่อ
ผมแบบฟิตปังเลยอะปึงปังเลยพี่ผมบอกให้
ต้องใช้ขาเล่น rov โชว์แล้วแหละงั้นนะ
ใช่
Carelessly, thy lips like
เฮ้ยเฮ้ยดอกว่าวเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นดิพี่ใจหายเลยเมื่อกี้ผมรู้
<laughs> ว่าวคู่ว่าวคู่
โอมิอาร์ม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ดอกมันไกลเกิน หนึ่งตัวพี่กิ๊ดอันนี้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย พี่กิตพี่
ว่าไงพี่
พี่ต้องให้โอกาสเด็กอย่างเอกนะ
ว่าไง แล้วก็ค่อยไป refresh กันเกมหน้าไง
เฮ้ย ได้พี่
ขอเกมแรกก่อนละกัน
เกมนี้ ไม่มีทางพี่
มันจบแล้วเอก
โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ my god มันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ต่อไป
Welcome to Arena of Valor. Minions will be deployed in three seconds. Prepare to engage.
Any ladies here that need saving?
การ stream ถึงกี่โมงเนี่ยเอก
ผม stream ยาวพี่วันนี้
จะเซตใหม่ปะที่บอกว่าจะลองใช้โทรศัพท์หรือว่าไม่เสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวอัดอัดอ่ะก็ได้พี่
โอเค
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever, I'll finish this later. Here we go.
โฟกัสเกินตาเนี้ยเงียบกริบเลยนะโฟกัสเกินนะพลังสมาธิมาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตั้งใจก่อน <laughs> ใช่พี่ผมตั้งใจก่อน
เอาเลยเอาเลยดีแล้ว
Let the dance begin.
เล่นไวเหมือนกันนี่ว่า
ของยังไม่ได้เลย
แบงค์เดียวยังซื้อดาบไม่ได้เลย
Let the dance begin.
สองวิอันตินะ โอ้ยกอดป้อมรัวๆเลยไว้เรา
นี่เมื่อกี้เหลี่ยมผม
อ้าวก็ต้องใช้พุ่มให้เป็นประโยชน์เด้
เฮ้ย
พี่อยู่ในพุ่มนะ
ก็อยากจะเข้าอยู่นะ
เข้ามาเด้เข้ามาเด้
Ah, relationships are such a bother.
ไม่ผมไม่เข้าหรอกพี่ผมรู้พี่เหลี่ยมเหลี่ยมเยอะ ผมไม่เข้าอย่างแน่นอน
เอาพี่บอกพี่จะไปรีเฉยแหละมาแล้วเนี่ยเต็มแล้วเห็นปะ
เดี๋ยวพี่
เราโดนฮาคิพี่ปะเนี่ย
ไม่พี่ไม่ไม่แบบ ไม่เคยโดนฮาคีพี่
โอเค
Any ladies here that need saving?
เฮ้ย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  โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ เฮ้ยโอ้โหดอกไม้ไกลเกิน โอ้เกือบตายโอ้โหโอ้ยกูดที่ผมแค่ฟิกลั่นเองนะพี่กิตนะ
ไม่ไม่เองจะฆ่าพี่แล้ว
ผมแค่ฟิกลั่นนะ ผมแค่ฟิกลั่นเองนะ
อ่าโอเค
พี่พี่เอาป้อมผมไปเลยเหรอ
อ่าแน่นอนดิบทลงโทษของคนพลาดไง
แหมการพลาดมาโดนไปก่อนเลยป้อมหนึ่งผม
Ah, relationships are such a bother.
โอ
เอ้ย้สะท้อนเลยเหรอ
โอ้โห พี่ป่าโดนได้ไง
Wow.
โอ้ย my god
ไอ้เอาจนได้เว้ยเฮ้ย ไม่ค่อยเมื่อยมือแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าปล่อยนิ่ง
It's good to spend some time with lower folks.
ใช่พี่ ใกล้แล้ว มือผมจะใกล้เมื่อยแล้วพี่
<laughs> อืมจนได้เว้ยรอจนท้อ
เฮ้ยจบได้หรือเปล่าเนี่ยจบได้หรือเปล่าจบได้หรือเปล่า
เกิดแล้ว
With
โอ้ยจบไม่
ไม่ทันหรอก
whom do I have a date today?
ได้ จบไม่ได้ผมจบไม่ได้
หกนาทีเลยฮะ เกมนี้
Fairest lady, thine lips are like, um,
สรุปเซ็ตสะท้อนนี่มันเฟี้ยวกว่า หรือครับเนี่ย
whatever, I'll finish this later.
ผมแพ้ลูกเพจพอเซตท้อนนะพี่ อุ้ย โอ้โห ผมไปดูวิชามาจากลูกเพจพี่ ผมโดนตบสองทีมเพราะสะท้อนพี่
อืม
Such a bother.
คนเดิมเลยเหรอ
คนละคนพี่แต่เขาสะท้อน คือแบบลูกเพจผมมันโหดทุกคนเลยพี่
<laughs>
<laughs> มันมาตบผม ผมนี่แบบไปช็อตหากินเลยนะเมื่อกี้ผมชนะได้เพราะแบบช็อตนั้นเลยนะพี่
ก็แล้วแต่ trick ในการเล่นที่เทคนิคและเทคนิค
ผมดูดวิชามาผมดูดวิชาจนผมเสียสามหมื่นอ่ะพี่ก็คิดดูแล้วกันนะ นี่เอาเหลี่ยมพุ่มผมอีกแล้วเอ้ยผม โอ้ยโอ้จบแล้ว จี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 
<laughs>
เอ้ยช็อตเดียวเอง จีจีครับ
ดีครับ
โอ้โห โอ้โห ตายหมดแล้ว ช็อตช็อตนี้อีกแล้ว บ๊ายบาย นั่นแหละครับทุกคน นั่นแหละครับก็ใครหลายๆคนนะครับอยากจะให้ผมเห็นนะครับหนึ่งหนึ่งกับพี่กิตก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนะเออตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลย โอ้โห เกินไปหรือเปล่าพี่กิต
พี่ต้องกราบอาจารย์ลีมิก ถ้าดู stream อยู่
เดี๋ยวผมจะไปเป็นลูก
<laughs>
ผมจะเป็นลูกศิษย์พี่ลิมิกบ้างเรื่องไอเทมเนี่ยผมแบบ
นี่นี่เดี๋ยวเอก เอกต้องไปถามพี่มิกไว้แล้วก็ไปให้พี่มิกสอนแล้วก็มาท้าพี่รับรองตบพี่ได้แน่นอนเลย
ตั้งแต่ผมเล่นมานะพี่ florentino อ่ะหนึ่งหนึ่งกับลูกเพจนะส่วนใหญ่อ่ะผมแพ้เพราะไอเทมอ่ะ
อ่าฮะ